เดี๋ยววางล็อกๆไปได้ไหม นานจุดทีเพิ่งจุดเมื่อวันก่อนแล้ว ก่อนหน้านั้นหายไปประมาณปีกว่า
ผมมี plan ไป camping party กับกลุ่มสหายที่ขี่รถสกูตเตอร์คลาสสิกมาด้วยกัน แต่ว่ามันจะแตกต่างตรงที่ทริปนี้เราไม่ได้ขี่สกูตเตอร์กันไป เราใช้รถตู้ เพราะมันสะดวกในการขนย้ายอุปกรณ์ แวะรับรุ่นพี่ท่านหนึ่งที่เขตอำเภอบ้านนา ขนอุปกรณ์แคมปิ้งของฮีขึ้นรถตู้เรียบร้อย แล้วลูกพี่ก็ทิ้งผม ขี่แลมเบต้านำเรื่องไปแบบหล่อๆ
โอ้เก้าสิบกว่าลูกพี่แทบจะตามไม่ทันเลยอะ แรมไม่หนุ่ยวิ่งดีจัง
ก็นั่นแหละครับ ความสุขหลักๆของพวกเรา คือการได้หาเวลาขับขี่รถคู่ใจ เท่าที่โอกาสจะเอื้ออำนวย เนื่องจากชาวคณะส่วนใหญ่จะสตาร์ทกันจากรังสิต และเป็นอันรู้มือกันว่าถ้านัดเวลาไหนแล้วจะต้องเผื่อเวลา late ไปประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง ผมและลูกพี่จึงแวะพักผ่อนนั่งรอค่าเวลากันที่ บ้านไม้หวาน กาแฟหอม บนถนนเลี่ยงเมืองนครนายก เป็นร้านกาแฟที่มีบรรยากาศสวนต้นไม้ใหญ่ร่มรื่นตลอดวัน ตกแต่งด้านในเคาน์เตอร์กาแฟด้วยอุปกรณ์เครื่องใช้ในยุควินเทจ
คาปูเย็นหวานน้อย
ด้านนอกบาร์กาแฟในโซนสวนนั้นจะมีที่นั่งให้เลือกมากมาย ค่อนข้างจะเป็นส่วนตัวและร่มรื่น อย่างเช่นด้านหน้าที่ลูกพี่จอดแลมเบต้าไว้เนี่ยครับ มองสูงขึ้นไปก็จะมีบ้านต้นไม้เล็กๆ มีโต๊ะให้นั่งได้สี่คน พอเราขึ้นไปนั่งบนนั้นก็จะถ่ายรูปออกมาได้มุมประมาณนี้ ผมและลูกพี่ใช้เวลาพักผ่อนหย่อนใจค่าเวลาที่คาเฟ่นี้ประมาณ สาม ชั่วโมงกว่า จนมิตรสหายทั้งหมดเนี่ยเดินทางมาถึงนครนายกแล้ว เราจึงตามไปสมทบกันที่จุดนัดหมาย ซึ่งรถยนต์รถตู้ที่ชาวคณะผมส่วนใหญ่ใช้ในการออกทริปแคมปิ้งเนี่ยก็จะเป็นรถโฟล์กตู้ รถโฟล์กเต่าคลาสสิก มันก็ไม่แปลกสำหรับคนที่เล่นรถสกูตเตอร์คลาสสิกที่จะขยับต่อยอดงอกเงยขึ้นมาเป็น Volkswagen Classic แต่สำหรับผมที่ประเมินตัวเองดูแล้วว่าไม่สามารถใช้รถโฟล์กได้อย่างคุ้มค่าแน่ๆ จึงเลือกคบหากับรถตู้เก่าๆญี่ปุ่น แต่พอถึงตอนนี้ก็กลายเป็นว่าจุดเชื่อมโยงของสหายสายโฟล์กและตัวผม คือการได้ออกมาแคมปิ้งร่วมกัน
ตะแกรงนี่ผมเอามาเกาะไว้นี่ เดี๋ยวตอนยกมันจะมันจะหล่นไง
คำว่า fighting ของสหายผมเนี่ยไม่ได้หมายความว่าแกจะไปทางออฟโรดไปลำบากเลยนะครับแต่หมายความว่าคืนนี้แกปาร์ตี้ยันหว่างแน่นอน ความชอบอย่างหนึ่งของผมเวลาได้ขับขี่กับเพื่อนๆเนี่ยคือได้ถ่ายคลิปเวลาที่รถคลาสสิกได้วิ่งบนถนนไม่ว่าจะเป็นเวสป้า แลมเบรตต้าหรือรถโฟล์คสวาเกน ยอมรับอย่างหนึ่งว่ารถคลาสสิกพวกเนี้ยเวลาจอดเฉยๆก็ว่าสวยโดดเด่นแล้วแต่เวลาที่ได้เห็นพวกเขาวิ่งได้เห็น movement บนถนนราวกับว่ากลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันมีเสน่ห์มากๆจึงไม่แปลกใจเลยที่รถคลาสสิกพวกนี้จะเป็นที่นิยมกันข้ามกาลเวลามาเกินห้าสิบปี และในที่สุดพวกเราก็มาถึงจุดหมายปลายทางที่จะตั้งแคมปิ้งปาร์ตี้ในคืนนี้ ซึ่งพวกเราทั้งหมดก็รู้ดีว่าเวลาที่อยู่รวมตัวกันครบๆเนี่ยบรรยากาศมันจะเต็มไปด้วยความสนุกสนานเวลามันจะเดินไปอย่างรวดเร็ว และคงจะมีเสียงดังรบกวนชาวแคมป์กลุ่มอื่นๆอย่างแน่ๆพวกเราจึงเลือกที่จะแคมปิ้งปาร์ตี้ในพื้นที่ส่วนตัวกัน เข้าซอยมาไม่เกินหนึ่งกิโลเราก็มาถึงพื้นที่ตั้งแคมป์ในคืนนี้ ขอให้ชื่อเรียกอย่างไม่เป็นทางการว่า บี บี Camp แล้วกันเอาไว้ให้เจ้าของเขาเปิดกิจการเมื่อไหร่ผมจะมารีวิวอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
มาแล้วเอามาคู่ด้วยนะ
ระวังเหยียบเหล็กแล้วกัน ตอนลงอ่ะ
อืมแสงสวย ขวางขวาง ขวางตลอด แจ๋วแจ๋วพอ ครับ มีเพื่อนมีพ้องมีน้องมาด้วยเยอะก็ดีตรงมีแรงงานเยอะดี
แก๊สกระป๋องมาไหมครับ
มีอยู่ประมาณสองกระป๋องพี่ ถ้าใช้เตานี้ก็ได้เลยพอดีเลยสองหัว เพราะไฟมันน่าจะออกดีกว่าผมผมมันแค่เตาน้อยๆเตาแบบเตาไว้ชงกาแฟวางหม้ออะไรก็จะล้มเอา บะ ทำอะไรเนี่ยเจ้าหนู เป็นแม่ครัวให้เลยเหรอ
มิตรสหายสายคลาสสิกของผมกลุ่มนี้ รวมตัวกันมาเกิน ยี่สิบ ปี ผ่านอะไรอะไรกันมาก็มากมาย บทสนทนาในเวลาที่รวมตัวกันก็จะมีทั้งเรื่องรถ เรื่องเที่ยว บางครั้งก็อาจจะมีหนังชีวิต หลายครั้งหลังจากเรารวมตัวกัน มันก็จะเกิดความผ่อนคลายสบายใจ ปล่อยวางจากปัญหาไปได้บ้างไม่มากก็น้อย จนผมรู้สึกได้ว่าช่วงเวลาที่ได้รวมตัวกันเนี่ย มันก็ถือเป็น safe zone ที่ดีอย่างหนึ่ง มาถึงช่วงท้ายแล้วครับ คลิปผมใกล้จบแล้ว ถึงคลิปนี้ผมจะนำเสนอเกี่ยวกับสหายสายโฟล์คแคมป์ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าการจะมาแคมปิ้งให้มีความสุขมันต้องใช้รถโฟล์กต้องใช้รถตู้ ต้องใช้รถเก่า ต้องใช้รถออฟโรด ต้องใช้รถแรง มันอยู่ที่ความชอบส่วนตัวและความพร้อมของแต่ละคนมากกว่า ที่จะเลือกใช้อะไร เลือกทำสิ่งไหนในการหาความสุขให้ตัวเอง ผมอยากให้ลองหาความสุขในใจจริงๆให้เจอซะก่อน หาสิ่งที่ชอบโดยที่เราไม่เดือดร้อน และสิ่งนั้นๆจะเป็นความสุขถาวร โดยที่เราไม่ต้องเดือดร้อนไปวิ่งตามกระแสใครๆ และส่วนสำคัญอีกเรื่องหนึ่งคือมิตรสหาย ขนาดตัวผมเองที่เป็นคนเพื่อนน้อยเป็นคนไม่ค่อยเข้าสังคม ยังรับรู้ได้เลยว่าการมีมิตรสหายที่ดีน่ะ มันดีต่อใจและสำคัญต่อเรามากจริง ถ้าใครมีเพื่อนที่ดีที่เกาะกลุ่มมาไม่ได้เนิ่นนาน และยังคบหากันอยู่ มีกิจกรรมที่นำพาช่วงเวลาแห่งความสุขร่วมกันได้ ก็รักษากันไว้เถอะครับ เกาะกลุ่มไว้ให้เหนียวแน่น และถ้าจะให้ผมมีคำนิยามอะไรเกี่ยวกับกลุ่มเพื่อนๆสหายคลาสสิกและตัวผมเอง ในท้ายคลิปนี้ก็จะขอลงท้ายว่า เราจะขับขี่ความสุขไปด้วยกัน